สบายดี มื้อนี้เฮาสิพาเลาะชมนครหลวงเวียงจันทน์อีก ซึ่งจุดเริ่มต้นของเฮามื้อนี้ก็คือ จากจุดโซนช้างสามโหหรือว่าโซนเจ้าฟ้างุ่มเบื้องซ้ายมือนี่นะ โซนช้างสามโห จากจุดนี้ไปหาพุ้นและสิพาไปมื้อนี้ไปหาโรงหมอหนึ่งร้อยสามจนไปฮอดโรงหมอหนึ่งร้อยสาม เส้นทางตัวเฮาไปเดี๋ยวนี้นี่นะ เส้นทางตัวเฮาขี่ไปเดี๋ยวนี้เป็นเส้นทางเส้นลงเส้นนี้นะ มันสิบ่มีรถโสดมาเฮาสิขี่ลงไปเรื่อยๆสิบ่มีรถโสนมาซื้อไปเรื่อยๆพุ้นหั้นนะ แต่ว่าเฮาสิบ่ไปซื้อพุ้นเฮาสิเลี้ยวขวาอยู่นี่สี่แยกไฟแดงอยู่นี่เลี้ยวขวาอยู่นี่เพื่อสิไปลอดแคมของไปลอดโซนโซนเจ้าอนุอยู่แคมของ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังบ่มีคนมาขายเครื่องดอกเฮาสิขี่รถเลาะพาเลาะเบิ่งเบื้องซ้ายมือนี่เป็นโรงเรียนวิทยาลัยเทคนิคปากประสัก เบื้องซ้ายมือบ่อนเฮากายมาเมื่อกี้นี้นี่นะ นักเรียนมาเรียนหลายแท้ได้คนต่างแขวงก็มาเรียนหลายอยู่นี่นะอยู่ทะอยู่ทางหน้าเฮานี่โตนนี่เพิ่นสิเฮ็ดโรงแรมใหม่บ่เบื้องซ้ายมือนี่น่าจะแม่นโรงแรมหลังใหม่อีกนี่เดี๋ยวอยู่แคมของอยู่พู้นแหละเพิ่นเฮ็ดคู่กันน้ำเพิ่นเฮ็ดคู่กันเจิ้นมันละเหลียวเหลียวบ่เห็นซ้ำแคมของตัวนี้นี่กำลังสิฮอดอันแคมของแล้วนี่ ตอนหกโมงนี่เพิ่นกั้นได้ทางบนเฮาสิไปนี่นะบนม้าลายนี่นะเพิ่นกั้นบ่ให้รถแล่นได้ตอนหกโมงนี่นะตอนนี้เฮามานี่สี่โมงสี่โมงนี่เพิ่นยังปล่อยรถแล่นอยู่แต่ว่าฮอดหกโมงนี่ก็เพิ่นปิดทางแล้วก็แถวเฮาไปตอนนี้นี่เป็นบ่อนคนแล่นลิ้นแล่นโหแล้วนี่นะแต่หกโมงไปเนี่ยนะพอดีตะเว็นตกดินแล้วก็เป็นบ่อนอันเขาเจ้าออกกำลังกายพากันมาแล่นมาอันนั้นอยู่แซวๆอยู่นี่แหละอยู่เบื้องซ้ายมือนี่ก็เป็นตลาดกลางคืนอยู่เบื้องซ้ายมือนี่นะเป็นตลาดกลางคืนตอนนั้นค่ำๆนี่ก็เขาเจ้าสิมาขายเคิงตัวนี้ก็เป็นตลาดคือกันอันนี้ก็งามแท้ๆตลาดตัวนี้นี่มีเขาเจ้าตกแต่งไฟเสื้อหลังคานี่นะตัวนี้เป็นแคมของตัวนี้นะนะเบอะฟาดฟ้าเบอะทางเบื้องแคมของตัวที่เราเห็นตัวนี้นี่นะเบื้องเบื้องขวามือเอาขี่รถมาแต่พุ่นนะอยู่เบื้องขวามืองามตัวนี้นะเพิ่นหากเฮ็ดใหม่แต่ว่าอยู่เบื้องซ้ายมือนี่เพิ่นสิกางเต็นท์แดงธรรมดาอยู่เบื้องซ้ายมือนี่เพิ่นสิกางเต็นท์แดงธรรมดา ตัวนี้เพิ่นเฮ็ดใหม่อยู่เบื้องขวามือนี่งามตัวนี้นี่ ฟ้าทางนั้นเป็นฝั่งไทยอยู่พู้นนะ เป็นฝั่งไทย เป็นอำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคาย ใหญ่ได้โซนเจ้าอนุเป็นโซนที่ใหญ่ที่สุด ประมาณสองกิโลเมตร ความความความยาวนะนะเฮาขี่รถเบิ่ง ซัมซีแลนด์หมดแล้วสุดแล้วโซนเจ้าอนุบัดนี้ ไปต่ออัน แถวนี้ก็เป็นห้างเป็นอันนั้นแหละแถวนี้นี่นะเบิ่งซ้ายมือนี่ เพิ่นกำลังเฮ็ดใหม่ตัวนี้นะ เป็นบ่อนขายเคิงขายอันนั้นกลางคืนนี่ก็โอ้ยเขาเจ้า มากินเหล้ากินเบมากินอันนั้นแถวนี้บักหลายๆรถจอดเต็มหมดเลยแถวนี้ ตึกตัวขาวๆเห็นอยู่ทางหน้าก็ เบื้องซ้ายมือนี่ก็ เป็นโรงแรมดอนจันพาเลสนี่นี่ เป็นโรงแรมดอนจันพาเลส อยู่แถวอันเฮาเห็นนั่นคือคือโรงแรมดอนจันพาเลสนี่เป็นดินเปล่าว่างนี่เพิ่นมีโครงการ อันแต่ดนแล้วได้นี่นะว่าสิเฮ็ดอันอีหยังเฮ็ดเมืองใหม่นี่ เห็นแต่หลังกะสีอ้อมหั่นเด้ตัวนี้นะ เจ็ดแปด ปีเลยตะกี้สิเฮ็ดทูปงามๆเดี๋ยวนี้น่ะสังกะสีล้มหมดเลย อันนี้ก็เป็นเฮิรนพักผู้แทนได้นี่ได้ ตอนนั้นกองประชุมอาซีแปซิฟิกหั้นนะเพิ่นสร้างต้อนรับผู้แทน มาประชุมอาซีแปซิฟิกมื้อลาวเฮาเป็นเจ้าภาพมื้อปีสองพันสิบเอ็ดบ่หรือว่าปีสองพันสิบสองนี่แหละ เพิ่นสร้างนั่นเฮิรนพักผู้แทนอยู่นี่บักงามๆรัฐมนตรีนายนายกรัฐมนตรีมาพักอยู่นี่แซวๆแล้วก็ส่วนหนึ่งก็ไปพักอยู่โรงแรม นี่อยู่แถวป่าไม้แถวนี้แม่นหมดเลยโครงการเฮ็ดเมืองเมืองใหม่เนี่ยนะเมื่อ เจ็ดแปด ปีก่อนนะเดี๋ยวนี้สังกะสีก็ล้มหมดแล้วจักโครงการนี้ก็จักยกเลิกไปบ่แน่เลย ต้นไม้ก็จนใหญ่หมดเลย ตอนเพิ่นติดรูปเสื้อนี่ป้างามแต่เท่าใดงามกว่าฮอดบึงท่าโลงอีก เดสังกะสีอ้อมนี่นะ ยาวมาแต่พู้นเลยแต่โซนเจ้าอนุพู้นเลยจนมาฮอดพี่เฮ้ย บักยาวๆถ้าว่าเฮ็ดแล้วนี่ฮ้วยงามกว่าอันบึงท่าโลง สังกะสีก็ จนจะล้มหมดเลยตัวทางหน้าเฮาเห็นนี่เบื้องซ้ายมืออีกก็เป็นนั่น โรงแรมอีได้ตัวนี้ก็ได้ โรงแรมแลนด์มาร์คตัวนี้นะงามโรงแรมแลนด์มาร์ค เห็นดิ งามเด้โรงแรมแลนด์มาร์ค ตั้งอยู่แคมของเลย อยู่เบื้องซ้ายมือก็เป็นแคมของ เห็นวิวทิวทัศน์ดีนะบักงามๆ งาม เส้นทางเส้นนี้ตัวเฮาไปเดี๋ยวนี้นี่ตอนกองประชุมเนี่ยเพิ่นเฮ็ดตากะโลพุ่นไหนเส้นทางเส้นนี้นะเพิ่นเฮ็ดตากะโลขึ้นตามมาดามนี่ทางเส้นนี้เดี๋ยวนี้สลึบหมดเลยเฮาฮอดสี่แยกตัวนี้ถ้าว่าเฮาเลี้ยวขวาไปก็ไปเซอร์พูนเอสี่แยกตัวนี้นะถ้าว่าเฮาเลี้ยวขวาไปพูนนะไปเซอร์วงเวียนจิเนโมแล้วก็ออเซอร์พูนและเลี้ยวซ้ายไปอีกก็ออเซอร์โคข้ามแม่น้ำคลองไปหนองคายอยู่เบื้องซ้ายมือนี่ก็เป็นโรงเรียนโรงเรียนตัวนี้ก็วิทยาลัยเทคนิคลาวเยอรมันตัวที่เฮากายมาเมื่อกี้นี้นะตัวทางหน้านี่ก็เป็นสถานทูตได้ทางหน้าเฮาไปเดี๋ยวนี้นะเป็นสถานทูตจังน้อยกายวัดไปนี่เป็นสถานทูตเมียนมาหรือว่าพม่านะเป็นเป็นสถานทูตเด็กกายวัดไปนี่ก็เป็นสถานทูตพม่าหรือว่าเมียนมาจังน้อยฮอดกำแพงเด้อเด็กขากำแพงตัวนี้ไปสถานทูตพม่าอยู่นี่เด้อแล้วก็เฮาเลี้ยวขวาไปฮอดวงเวียนนี่น้อยตัวนี้เฮาเลี้ยวขวาไปปูนนี่ถ้าว่าเฮาเลี้ยวขวาไปปูนแล้วเป็นสถานทูตจีนเฮาเลี้ยวขวาไปพุ่นนะนะสถานทูตจีนแล้วก็นำไปอีกก็เป็นสถานทูตรัสเซียอยู่พุ่นนำนำไปอีกนะเป็นสถานทูตรัสเซียแต่ว่าเฮาเลี้ยวซ้ายมาทางนี้เพื่อสิไปเฮาเพื่อสิไปโรงหมอร้อยสามทางหน้าเฮานี่นี่เป็นสำนักงานใหญ่อันนั้นอันนี้นะไฟฟ้ารัฐวิสาหกิจไฟฟ้าลาวหั่นน่ะนะตึกตัวเฮาเห็นตัวนี้นี่เบื้องขวามือตึกงามๆเนี่ยเป็นเป็นตึกไฟฟ้าเด็กเคยยฮอดเลยรัฐวิสาหกิจไฟฟ้าตัวนี้มีสองตึกได้ตึกหนึ่งมันบ่เห็นมันบังถ้าว่าเฮาเลี้ยวซ้ายไปวงเวียนเมื่อกี้นี้ล่ะอ้อเซอร์ตลาดเสาเลยเมื่อกี้นี้ถ้าเฮาเลี้ยวซ้ายแต่เฮาเลี้ยวขวากายมานี่ตึกไฟฟ้านี่อยู่แถวนี้ก็เป็นโรงเรียนได้ต่อหน้าไปนี่เป็นเป็นโรงเรียนสภาสภาวิชาชื่อโรงเรียนนะเป็นวิทยาลัยบ่แม่นโรงเรียนเป็นวิทยาลัยสภาจังน้อยฮอดเด้อกายอันวิทยาลัยไปนี่ก็เป็นโรงหมอร้อยสามแหละ เด้ ฮอดแล้วเด้ทางเข้า ตัวนี้เป็นทางเข้าวิทยาลัย สภา จังน้อยก็ฮอดนั่นกายสามแยกตัวทางหน้าเฮานี้ไปก็เป็นโรงหมอหนึ่งร้อยสาม เด้ตัวนี้เป็นกำแพงโรงหมอหนึ่งร้อยสามถ้าเฮาเลี้ยวขวาไปนี่ก็ ออกไปเซอร์บ้านพ้นเป้าก็ลัดไปเซอร์พุ้นแหละ ออกไปเซอร์อัน อันนั้นพุ่นเลยดอนดอนกอยพุ่นเลย ตัวนี้เป็นกำแพงโรงหมอหนึ่งร้อยสามเด้อตัวนี้อยู่เบื้องขวามือนี่นะ ใหญ่ได้โรงหมอหนึ่งร้อยสามเนื้อที่บักกว้างๆเดี๋ยวเฮาขี่รถมาก็บักไกลๆเลย ตัวตึกเฮาเห็นตัวนี้ก็เป็นตึกโรงหมอหนึ่งร้อยสามตัวนี้ก็ โรงหมอหนึ่งร้อยสามเป็นโรงหมอทหารนะ โรงหมอทหารโรงหมอหนึ่งร้อยสาม โรงหมอทหารแต่ละแขวงแต่ละแขวงก็มีอยู่นี่มีแต่อยู่นี่และใหญ่กว่าหมู่ ใหญ่โรงหมอหนึ่งร้อยสาม มีสองตึกได้โรงหมอหนึ่งร้อยสาม ตึกเมื่อกี้นี้ก็เพิ่นนั่น เฮ็ดแล้วเมื่อปีสองพันสิบห้า สิบหกนี่แล้วก็มาเฮ็ดตึกตัวนี้อีกนี่ ตัวนี้หากหากเฮ็ดแล้วตึกตัวนี้เป็นตึกใหม่ หากเฮ็ดแล้ว อันเด้บักงามๆตึกตัวนี้ โรงหมอหนึ่งร้อยสามเด้อ กายโรงหมอหนึ่งร้อยสามมากะพอดีเป็นอันนั้นบัดนี้ ตลาด อยู่เบื้องขวามือนี่เป็นตลาดสะพานทอง แล้วก็เฮาไปซื้อไปก็ไปซื้อพุ่นและไอเต็กบึงท่าหลง แต่ว่าเฮาขอจบคลิปส่ำนี้ก่อนเด้อขอขอบเจอหลายๆที่ติดตามแต่ต้นจนจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์อยู่ด้านลุ่มเด้อ